เรื่องของคุณตาวัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งไปพบรักกับสาว สิบเก้า ปรากฏว่ามีการแต่งงานกันนะฮะ
ค่ะ
มีค่าสินสอดค่าอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วมันประมาณ สองแสนพอแต่งได้เดือนเดียวปรากฏว่าโดนสาวบอกเลิกครับ
อืม
นี่ฮะตาน้อยครับนามสมมุตินะครับวัย เจ็ดสิบปีฮะอยู่ที่จังหวัดอุทัยเขาบอกโอ้โหคุณ
โดนน้องหลอก อยากจะ
เล่าด้วยความช้ำใจเลยบอกถูกนางสาวบีอายุประมาณสิบเก้าเนี่ยฮะ
ค่าผูกแขนบ้าง ตอนลงทุนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็
โอ้
หลอกให้รักนะครับคือไปสู่ขอกับทางพ่อแม่ของนางสาวบีแล้วนะฮะเมื่อ
เลี้ยงหมู ก็รวมยอดก็ประมาณ
ครับ
ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่าสินสอดจริงๆเนี่ยสองหมื่น
เขาก็ไปอยู่บางวันเขาก็หนีไป
ค่ะ
เออ
ทองคำหนึ่งบาทฮะ
อ้อ
เสร็จพิธีอ่ะไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงฮะที่บ้านใหม่คลองเคียน
อืม
ซึ่งอยู่อุทัยนั่นแหละฮะปรากฏว่าก็มีการลงทุนเพิ่มนะ
ค่ะ
ยังไง
ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมูห้าสิบตัว
อืม
อ๋อ
เลี้ยงไก่ห้าร้อยตัว
อืม
ซื้อมือถือหนึ่งเครื่อง
เออ สร้าง อ สร้างอาชีพ สร้างครอบครัว
ใช
เอ่อ
ก็ลงทุนไปมือถือ สองหมื่น บาทนะฮะ
อา
อืม
ตาน้อยบอกว่าอยู่กับฝ่ายหญิงเนี่ยหนึ่งเดือน
ค่ะ
เออ
นอนด้วยกันเพียงห้าคืนเขาว่า
อ๋
อ๋อ
อ
งั้นนะที่เหลือเขาบอกโอ้ยฝ่ายหญิงเนี่ยแอบหนีเที่ยวประจำเลย
เหรอ
อืม
เออกลับบ้านมาอีกทีคือตอนเช้าเลยคุณพี่
อืม
อ้าว
เออพอโตพอตาโทรไปทางฝ่ายหญิงก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ช้ำใจมากอยู่กับแฟนใหม่แล้ว
อาๆอ้าว
ว้าว
เดี๋ยว ๆ แต่งงานกี่วันเองนะ ห้า วัน
อยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน
เอออยู่อยู่นอนด้วยกันนะ
ห้า
นอนด้วย
ห้าวัน
วัน
กันแต่นอนด้วยกันทำอะไรไม่รู้อาจจะจับมืออย่างเดียวก็ได้นะ
อ่าอ่า
เออ
แต่อยู่ด้วยกันน่ะฉันสามีภรรยาสักเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนเออเรื่องราวเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตาน้อยหน่อยครับ
อ๋อ
หนีไป เงินค่าผูกแขนบ้างเขาชวนลงทุนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ เลี้ยงหมู ก็รวมยอดก็ประมาณ สองแสนกว่าบาทเขาก็หนีไป หนีไปไม่ยอมมาเลยผมก็โทรตั้งหลายเที่ยว เขา <coughs> ก็ไม่ยอมกลับมา มารู้อีกทีเขาก็ไปอยู่กับผัวใหม่เขา เขาก็ยอมรับผัวใหม่เขาก็รับโทรศัพท์ด้วยก็ซื้อโทรศัพท์ไอโฟนให้ หนึ่งเครื่องสองหมื่นบาท แล้วยังจะมาทิ้งป๋าไปอีกไง ป๋าเจ็บใจมาก ที่ โดนน้องหลอก
ได้ยินไหมเสียง
เอา
ป๋าเจ็บใจมาก
ตุ๊บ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 เนี่ย
เออ
เจ็บใจมาก
อื
ฮะ
ม
เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตาน้อยเขาเล่านะฮะซึ่งล่าสุดก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองการุ้งแล้วนะครับซึ่งพอเรื่องราวนี้ออกมาเนี่ยมีอีกคนหนึ่งคือเพื่อนของตาน้อย
ยังไง อ๋อเพื่อนมาปลอบใจ
เออพอรู้ว่าตาน้อยถูกหลอกแบบนี้
อืม
เพื่อนเขาจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนของตาน้อยหน่อยครับ
โดนหลอกก็แล้ว มารู้ที่หลังก็เลยเป็นห่วงเพื่อนว่าเพื่อนเอาโดนหลอกก็แล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เป็นห่วงกันครับ ถ้าใครรุ่นนี้แล้วอย่างนี้อย่าอย่าอย่าไปหัดไอ้อย่าไปหัดไอ้ติดต่อสาวเด็กอย่าไปติดเด็ก <laughs> อ๋อตอนนี้จากกติดก็ติดให้มันรุ่นเดียวกันนะครับ <laughs> จะได้ไม่โดนหลอก
โอ้โหเพื่อนแท้หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวย้ำอีกทีได้ไหมคุณจูด้งเพื่อนมาให้กำลังใจใช่ไหม
โอ้ให้กำลังใจ
อ้าว
เออก็ให้กำลังใจด้วย
นะ
อยากอยาก
เสียงหัวเราะ
อยากให้ อยากให้อารมณ์ดีไง
อ๋ออยากให้ไม่เครียดก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวหัวเราะให้
เออเพื่อน
เออ
อยากให้เพื่อนแบบ
ถ้าถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องมาก็ได้เพื่อน
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอีกหนึ่งคนที่เราก็อยากได้ยินเสียงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นางสาวบีเขาจะว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปลองฟังเสียงนางสาวบีหน่อยครับ
เออๆๆ
คุณตาเขาอะดูถูกหนูค่ะ เขาแบบว่าเขาพูดยังไงอะหนูอะยอมรับค่ะว่าหนูอะขอตังค์เขาเนาะแต่ไม่ได้บังคับเขาค่ะ เขาพูดหนูกลับมาว่าคนอย่างเธออะแค่หาตังค์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะก็ได้แล้ว อืมหนูพูดกับเขาหนูพูดกับเขาทุกวันเลยค่ะว่า พี่พี่จะเอาหมูคืนอะไรคืนไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องเขาจะเอาแค่ทุนคืนค่ะ หนูอะโทรถามเขาว่าวันนึงหลายสายมากเลยค่ะว่า พี่พี่เอามอไซค์ไหมหนูจะได้ขี่รถไปคืนเขาบอกไม่เอาฉันให้เธอแล้ว ใช่ค่ะ ถ้าตาอยากได้อะไรอะตาก็พูดกับหนูเลยค่ะ หนูให้ทุกอย่างหมดอะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอให้จบกันด้วยดี ไม่ต้องมายังไงอะมายุ่งกับหนูอีกอะค่ะ
ถือว่าจบกันได้ดีฝ่ายหญิงก็บอกแบบนี้ถูกไหม
เออ ครับ ใช่ครับ ซึ่งนางสาวบีเขาบอกว่าเขายอมรับนะว่ามีแฟนใหม่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่นะครับ ขอเลิกกับตาอย่างเด็ดขาดเขาว่าอย่างงั้น
อ่ะก็ขอให้ไปได้ดี
อืม
เออ
อืม
อ่ะแต่มีล่าสุดอีกนะ
มีเหรอครับ?
ล่าสุดฮะเห็นว่าไอ้เรื่องของการแบบว่าขอคืนบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
เออ ๆ
เป็นไปได้คุณตาแกขอได้ไหม
เออ ได้ไหม?
อืม ได้ไหม?
นี่ไงขอหมูคืน
อ้
เออ
จะเอาไปสร้างอาชีพต่อยอดสร้างรายได้
อ อ้อ
อ่ะไปดูความคืบหน้านี้หน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดตาน้อยเนี่ยเดินทางกลับบ้านแล้ว
อืม
ค่ะ
กลับมาด้วยความช้ำใจแต่ก็ทำใจได้อยู่ในระดับหนึ่ง
ครับ
กลับไปบ้านของเขาแล้วนะครับที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้ตาน้อยเองก็บอกว่าทำใจได้บ้างแล้วล่ะแต่อย่างนี้ละกันไอ้ที่เคยบอกไปว่าขอคืนได้ไหมไอ้พวกโทรศัพท์โทรศัพท์
อา
ครับ
เงินแบบว่าสินสอดอะไรแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
อา
เอางี้ตาน้อยบอกตัดใจ
เออ
จะได้ไม่ต้องข้องเกี่ยวอะไรกันอีก
เออ
ให้หมดเลย
ให้ไปเลยเห
ฮะ
เงิน
รอ?
อะไรต่างๆทองเทิง
เอาไปเถอะ
เอาไปเลย
โอ้โฮ
มือถือเอาไปเลย
เออ
เออ
แถมอันนี้ให้ด้วย
แถมอะไรอะ
ไก่
ไก่
ไก่ห้าร้อยตัว
โอ้โฮ
เฮ้ย
เอาไปเลยแถมไก่ให้ด้วย
โอ้โฮ
แต่ขออย่างเดียวได้ไหม
อะไรอะ
ขอ
ขอหมูคืน
เออ
ขอหมูห้าสิบตัวคืนจะได้ไหมื
อ ม
ก็เลยไปเตรียมเอาหมูคืน
ค่ะ
ส่วนมอไซค์ล่ะยังไง
ยังไง ๆ
ได้ไหมอะ?
มอไซค์นี่บอกฝ่ายหญิงขี่มาให้แล้ว
เอามาคืนแล้ว
เอามาคืนแล้วเอาเอาแต่อย่างนี้ตัวตาน้อยเองก็เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะฝากคืนไปให้กับอดีตภรรยาใช้คำนี้ได้ไหม
อ๋อ ไป ฝากเออ
อา
ได้ๆๆ
ขอฝากความห่วงใยคราสุดท้ายไปให้กับอดีตเมียเด็กหน่อย
ๆ จ้ะ
ดูสิจะพูดว่ายังไงครับ
ไปอยู่กับเขาก็ทำให้ดีก็ไว้นะก็อย่าไปทำแบบที่อยู่กับป่านี่นะป่าก็เจ็บใจพอแล้วนะ
อ่ะนี่
อืม
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ
เข้าใจ
ไหม
ไหม เย
เนี่ย
้
ฝากเอาไว้แค่นี้นะแค่นี้พอ
อา
อ่ะแล้วล่าสุดอย่างที่ผมบอกฮะตาน้อยนะครับก็เนี่ยขับรถกระบะไป
ค่ะ
ไปที่นี่นะฮะเพื่อที่จะไปทำการขนลูกหมู
นี่ไง ๆ
กลับมาไว้ที่บ้านตัวเองเดี๋ยวจะเลี้ยงเอง
ค่ะ อืม
หมูเดี๋ยวเลี้ยงเอง
ค่ะ
ไก่เกยอะไรก็ปล่อยให้ทางฝั่งนั้นเขาจัดการไป
อา แบ่ง ๆ กัน
เออก็ได้หมูกลับไปแบบนี้นะเอาก็ดีช่วงนี้หมูแบบไอ้นี่ด้วยใช่ไหมเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
อืม อืม
หน่อยๆอย่างเงี้ยไปหันน่ะเนาะ
โอ๊ย อย่า
เอ้ามันกำลังพอดีนะทำเป็นเล่นไปนะ
เอา เอา เอาไปเลี้ยงให้โตก่อน
เอาก็แล้วแต่จะจัดสรรละกันเพราะช่วงนี้หมูมันราคาตกอยู่
ใช่ ๆ หมูราคาตกด้วยอะ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไปก่อน
ยังไง สามหมื่นสามหมื่น เงินสามหมื่นที่คุณพ่ออายุห้าสิบห้าของนางสาวบีได้ยืมไปตอนที่มาสวมบทบาทเป็นลูกเขยนั่นน่ะตาน้อยก็บอกว่า
เออๆ
ขอทำหนังสือเงินกู้เพื่อให้พ่อของนางสาวบีได้ใช้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือเหมือนว่าเงินที่ขอยืมไปอ่ะ
ก็ต้องคืน
อันนี้เป็นนอกเหนือจากนั้นนะสามหมื่นอ่ะ
อา ๆค่ะ
ขอคืนไอ้ตรงนี้ให้หน่อย
อืม
สามหมื่นสามหมื่น
ภายในเดือนมิถุนายน
ประมาณนั้น
เออ ก็จัดสรร ถือว่าจัดสรรลงตัวเหมือนกันนะ
ครับ
คนนี้เอาสิ่งนี้ไป คนนี้เอาสิ่งนี้ไป
อืม
แล้วก็เลิกแล้วต่อกันเออแล้วก็คุณตาน้อยก็เป็นการอวยพรให้ด้วย
อืม